จุดที่เปลี่ยนจุดที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังคืออะไรรู้ไหมคะก็คือจุดที่พี่ปุ้ยนะทุกคนก็คือเดี๋ยวนะคะโฆษณา YouTube นะคะก็คือนะคะ พี่ปุ้ยก็หาเงินมันก็ยอมรับค่ะว่าหาแต่เงินจริงๆค่ะนะทุกคนบางที แม่ก็ไม่สบายเนาะไม่สบายพี่ปุ้ยก็วันหยุดพี่ปุ้ยก็บางทีก็ไม่ได้ไปค่ะเพราะอะไรเพราะว่าไปหาผ้ามาเย็บหาอะไรมาเย็บค่ะนะคะเพราะอะไรเราต้องหาเงินส่งลูกแล้วก็มีให้แม่แล้วก็มีเหลือเก็บด้วยค่ะเพราะอนาคตลูกเราต้องเรียนหนังสือเข้ามหาวิทยาลัยด้วยเนาะนะคะทุกคนแล้วก็คือพี่ปุ้ยเป็นคนที่ไม่มีที่พึ่งค่ะพี่น้องเยอะก็จริงแต่ทุกคนเขาก็ไม่มีใครมีเลยนะคะคนที่มีก็น่าจะเป็นพี่ปุ้ยเพราะพี่ปุ้ยเป็นคนหาเก่งนะคะเพราะความขยันนะคะ นี่แหละค่ะนะคะพอมีวันหนึ่งแม่ไม่สบายมากแล้วก็ บางทีลูกสาวก็บอกว่าวันนี้ใหญ่ไม่สบายนะแม่นะแม่ไม่มาเหรออย่างเงี้ยปุ้ยก็เย็บผ้ารีบบางทีเขาก็รีบเอาเนาะทำอะไรก็ทำหมดเลยค่ะทุกคนไม่ได้หยุดหย่อนเลยนะตื่นแต่เช้าทำวันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดแล้วก็ทำผมเป็นก็เปิดร้านเพราะพี่เปิดร้านซื้ออุปกรณ์แล้วเวลามาอยู่ห้องเช่าก็ทำผมด้วยใครมาก็ทำค่ะทำผมทำทุกอย่างเลยนะคะ ทีนี้ก็ มีเสียงรถมาค่ะคนจะบอกว่าห้องนี้ทำไมยังไม่นอนเนาะพี่อัดคลิปนี้มันเที่ยง 15 นาทีแล้วนะคะ <laughs> เพราะฟิวอยู่ต่างประเทศเนาะนะคะก็เลยนะคะพี่คิดถึงจุดหนึ่งก็คือมีอยู่วันหนึ่งเนาะแล้วก็น้องชายมาเล่าว่าเขาทำไปรับเรือทองมารู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นนะคะอยู่ที่ไหนอ่ะที่ไหนนะบุรีเนี่ยนะคะพี่ปุ้ยก็จะบอกจะมาก็มาน้องชายว่าจะพาไปเขาก็มีรถกระบะเนาะแล้วก็ ตอนนั้นพอดีวันที่จะไปแม่เขาเข้าโรงพยาบาลเนาะแม่เขานอนเข้าโรงพยาบาลที่นครปฐมนะคะแล้วก็น้องสะใภ้มาเฝ้าแล้วก็พี่ปุ้ยคนหนึ่งที่อยากให้พี่สาวได้ด้วยก็เลยออกเงินให้พี่ด้วยนะคะออกทั้งค่าน้ำมันแล้วก็ออกค่ารถให้ด้วยนะคะไปนะคะพอไปนะคะทุกคนรู้ไหมว่า ทุกคนนะคะรู้ไหมว่าไปแล้วก็กว่าจะได้กลับมาต้องค้างคืนเนาะกลับมาพี่ปุ้ยมานึกเสียใจมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะพี่ปุ้ยวิ่งไปเอาของที่แบบว่าดีมาบูชานะคะทำไม เวลาที่ไปเนี่ยทำไมไม่ไปอยู่กับแม่เลยต้องไปเอาทำไมนี่ถึงบอกทุกคนว่าความสำคัญของพ่อกับแม่นะสำคัญมากๆเลยค่ะนะคะแต่สิ่งหนึ่งน้องชายก็อยากให้พี่ปุ้ยเนี่ยมีชีวิตที่ดีนะคะมีของบูชามาจะได้ชีวิตราบรื่นอะไรประมาณนั้นนะคะทำอะไรค้าขายขึ้นนะคะแต่สิ่งหนึ่งพี่ปุ้ยก็โอ้ยไม่อยากจะคิดเลยพูดแล้วน้ำตาจะไหลค่ะทุกคนว่าอยากจะบอกทุกคนว่านะคะ คือมีเวลานะคะพอเราวิ่งหาเงินมากจริงๆค่ะเพราะว่างานเราขาดแคลนเรื่องนี้นะคะทุกคนนะคะสิ่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคของออนไลน์ให้ทุกคนนะคะอย่าหาแต่เงินประจำอย่างเดียวหากับออนไลน์ด้วยค่ะมีโอกาสดีๆก็วิ่งเข้าหาโอกาสด้วยค่ะเดี๋ยวนี้นะเราสามารถฝึกฝนทำได้ค่ะพี่ปุ้ยอยากจะบอกทุกคนเหลือเกินเป็นจุดที่ปุ้ยเสียใจมากเกี่ยวกับ พ่อแม่ค่ะนะคะเราไปไม่ทันสักทีหนึ่งนะคะ รู้ไหมคะว่ากลับมาแล้วก็แม่อยู่โรงพยาบาลตอนนั้นก็คือแม่ป่วยมากนะคะทุกคนนะคะแม่ป่วยมากพี่ปุ้ยป๊อบกลับมาก็คือไม่ได้กลับมานคร ไม่ได้กลับมาสมุทรสาครนะพี่ปุ้ยก็อยู่กับแม่เลยนะคะอยู่กับแม่แม่ก็พูดไม่ได้แล้วค่ะทุกคนนะคะพูดไม่ได้พี่ปุ้ยแบบไม่รู้จะรู้สึกยังไงคือ มันไม่รู้จะน้ำตามันไหลจนเสียงไม่มีนะคะคัดจมูกพูดไม่ได้เลยแล้วก็แบบ คือมันยังไงอะทุกคนก็คือ มาเสียดายว่าทำไมไม่อยู่กับแม่ทำไมต้องไปเอาของทำไมก็รู้ว่าน้องก็หวังดีเราก็อยากให้พี่สาวโชคดีแต่สิ่งหนึ่งรู้ไหมคะนี่แหละถึงอยากให้ทุกคนนะคะถ้ามีอะไรเกี่ยวกับแม่ดูแลแม่เถอะค่ะดูแลแม่เถอะนะอย่าทำแบบพี่ปุ้ยเลยอย่าไปเลยนะคะ เพราะอะไรเพราะเราไม่เชื่อมั่นในตัวเองเราไปเชื่ออย่างอื่นเราอย่าไปเชื่อเลยค่ะนะคะเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในความดีนี่แหละค่ะนะคะสิ่งที่ทำก็หาเถอะค่ะทุกคนหาเถอะค่ะหาแบบหาเดี๋ยวนี้เพราะอะไรที่เราไม่มีเพราะเราไม่รู้จักสร้างธุรกิจนะคะเราทำแต่งานประจำมันก็มีเพดานรายได้นะคะเดี๋ยวนี้มันเป็นยุคของโซเชียลเรามาสร้างเถอะค่ะนะคะไม่ว่าจะหาการค้าขายหรือว่าหาทุกช่องทางที่เรามีช่องทางเราก็มาทำเถอะค่ะทุกช่องทางก็สามารถสร้างรายได้เดี๋ยวนี้ Facebook ก็มีรายได้ได้นะคะทำคลิปทำอะไรก็เป็นรายได้ค้าขายสินค้าก็เป็นรายได้นะคะทุกคนนะคะ ที่เราไม่มีเพราะเราทำแต่งานประจำมันมีเพดานรายได้ค่ะเราไม่สามารถเราเอาแรงงานตอนนี้พี่ปุ้ยก็ทำที่เกาหลีแต่พี่ก็ทำธุรกิจด้วยค่ะเดี๋ยวนี้นะเปิดโอกาสให้ตัวเองทำธุรกิจออนไลน์ด้วยนะคะทุกคนเนาะ คืออยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะให้เห็นความสำคัญพ่อกับแม่มากๆค่ะทุกคนค่ะนะคะอย่าไปวิ่งตามอะไรเลยอันนี้